สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปฏิกรเวียงอินกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม วันนี้แบมมีโปรแกรมดีๆมาบอกต่อกับทุกคน ของรายวิชา สื่อและนวัตกรรมการเรียนการสอนภาษาไทย 1 เสนออาจารย์ดรสุทธิลักษณ์สวรรยาวิสุทธิ์ทุกคนรู้ไหมคะว่าแอปนี้คือแอปยังไง ถ้าทุกคนยังไม่รู้เราไปดูกันเลย
โปรแกรมนี้ชื่อว่า Socrative โปรแกรมนี้เหมาะมากๆสำหรับครูในยุคนี้ เอ๊ะ ว่าแต่แอปนี้ใช้งานเป็นยังไง ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลย
นะคะเราก็กดคำว่าฟรีค่ะ ฟรีค่ะ พอถึงตรงนี้นะคะเราก็ใส่ first name ค่ะ ชื่อของเราเลย แล้วก็ last name เป็นชื่อของเราเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็กดคำว่าอีเมลค่ะ แล้วก็ใส่อีเมลของเราลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็ copy อีเมลของตัวเองค่ะ เพื่อใส่ confirm อีเมลค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ password ค่ะ เป็นรหัสของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็ใส่ confirm password ค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็กดคำว่า next นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็กดคำว่า university ค่ะ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ ถึงหน้านี้นะคะ แล้วก็กดคำว่า teacher ค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเราค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลยเมื่อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดคำว่า next ค่ะ พอถึงหน้านี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าฟรีค่ะ ไปนะคะ แล้วก็กดคำว่ากัญญากรค่ะ เป็นชื่อของเราก็กดที่โปรไฟล์เพื่อเปลี่ยนภาษาค่ะ เราใช้ภาษาไทยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายของเรา หลังจากนั้นนะคะก็ไปกดที่แบบทดสอบค่ะ เพิ่มค่ะ แบบทดสอบใหม่ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อนะคะ ตรงนี้ ข้อสอบของเรานะคะจะมีแบบปรนัยถูกผิดแล้วก็คำตอบแบบสั้นค่ะ ของดิฉันนะคะเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ แล้วก็แบบปรนัยค่ะ แล้วก็เขียนคำถามของเรานะคะ แล้วก็ choice คำถามของเรานะคะ สามารถเพิ่มรูปได้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดถูกต้องค่ะ ไปข้อ 2 ต่อเลยค่ะ ข้อ 2 ของเราเป็นข้อสอบแบบถูกผิดนะคะ แล้วก็เขียนโจทย์แล้วก็คำตอบของเราไปเลยค่ะ สามารถเปลี่ยนคะแนนของเราได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคำตอบแบบสั้นค่ะคำตอบแบบสั้นนะคะ สามารถเลือกได้หลายคำตอบค่ะ เมื่อเราใส่ choice เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนคะแนนให้กับนักเรียนค่ะว่าข้อนี้กี่คะแนนแล้วก็กดถูกต้องค่ะ แล้วก็บันทึกแล้วก็ออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปที่ห้องเรียนค่ะ เพื่อเปลี่ยนชื่อห้องเรียนของเรานะคะ เขาไม่ใส่ชื่อภาษาไทยนะคะ ให้ใส่ชื่อภาษาอังกฤษค่ะ อันนี้ก็ใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาให้ใส่เลขด้วยค่ะ เราก็ตั้งข้อสอบเป็นแบบหนึ่งแล้วก็กดบันทึกใหม่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ไปกดที่เริ่มค่ะ แบบทดสอบค่ะ แล้วก็ไปเลือกชั้นที่เราได้ตั้งไว้ค่ะนะคะ ไปที่ครูกำหนดความเร็วค่ะ แล้วเลือกติ๊กตามใจชอบค่ะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าข้อสอบของเรานะคะ3ข้อค่ะ เมื่อเราทำข้อสอบเสร็จแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคะแนนสอบของนักเรียนนะคะ แต่อันนี้นักเรียนยังไม่ทำนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดที่ห้องเรียนค่ะ เพื่อส่งลิงก์ให้กับนักเรียนไปทำที่ในแอปอีกแอปหนึ่งค่ะ แอปนั้นนะคะมีชื่อว่า Student ค่ะ หลังจากนั้นเรากดที่ผลลัพธ์ค่ะ เพื่อดูผลสอบของนักเรียนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปที่ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราด้วย ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย